ในยุคที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีการบินทหาร ผลักดันให้เครื่องบินรบมีขนาดใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น และมีราคาแพงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง กลับมีเครื่องบินลำหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นจากปรัชญาที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นั่นคือ Northrop F ห้า Freedom Fighter เครื่องบินรบขนาดเล็ก น้ำหนักเบา คล่องตัว และเรียบง่าย ซึ่งได้ท้าทายขนบเดิมๆของการออกแบบอากาศยานรบในยุคสงครามเย็น F ห้า ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องบินรบแถวหน้าของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา แต่มีภารกิจที่เฉพาะเจาะจงและสำคัญยิ่งกว่า นั่นคือการเป็นอาวุธที่ทันสมัยและเชื่อถือได้สำหรับชาติพันธมิตรของสหรัฐ ภายใต้โครงการความช่วยเหลือทางทหาร เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง ในตอนนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวของ F ห้า ตั้งแต่จุดกำเนิดของวิสัยทัศน์การออกแบบที่สวนกระแส การต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคจนได้รับการยอมรับ การวิเคราะห์คุณสมบัติทางเทคนิคที่ทำให้มันโดดเด่น บทพิสูจน์ในสนามรบเวียดนามที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก จนถึงวิวัฒนาการสู่รุ่น Tiger Two และบทบาทที่น่าทึ่งในฐานะข้าศึกจำลองสำหรับนักบินชั้นยอดของสหรัฐเอง และถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของยุทโธปกรณ์ทางการทหาร อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai Weapon Channel เพื่อติดตามเรื่องราวเบื้องหลังของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจ ตำนานของ F ห้า ตำนานของยักษ์เล็กที่ได้พลิกโฉมหน้าเกมการรบ และจารึกชื่อของตนไว้ในประวัติศาสตร์การบินอย่างไม่มีวันลืมเลือน วิสัยทัศน์ที่แตกต่าง จุดกำเนิดของปรัชญาการออกแบบ F ห้า ภายหลังสงครามเกาหลีสิ้นสุดลง อุตสาหกรรมการบินทหารของชาติตะวันตกต่างมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือการสร้างเครื่องบินรบที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น และมีราคาแพงขึ้นอย่างก้าวกระโดด การพัฒนาเทคโนโลยีด้านระบบเอวิโอนิก ขีปนาวุธ และเครื่องยนต์ไอพ่นที่ทรงพลัง ได้กลายเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่ทำให้เครื่องบินขับไล่มีขนาดใหญ่โตขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บริษัท Northrop กลับเลือกที่จะเดินสวนกระแสหลักนี้ ทีมออกแบบของ Northrop ได้ทำการวิจัยอย่างลึกซึ้ง เพื่อค้นหาคุณสมบัติที่จำเป็นที่สุดของเครื่องบินรบ และได้ข้อสรุปที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังว่า การทำให้เครื่องบินมีขนาดเล็ก คือปัจจัยที่สำคัญที่สุด ปรัชญานี้ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการออกแบบ F ห้า โดยมีข้อกำหนดหลักที่ยึดถืออย่างเคร่งครัด ขนาดเล็กและน้ำหนักเบา เพื่อให้มีความคล่องตัวสูงในการต่อสู้ระยะประชิด และสามารถตอบสนองต่อการควบคุมของนักบินได้อย่างฉับไว ราคาไม่แพง เพื่อให้ชาติพันธมิตรที่มีงบประมาณจำกัด สามารถจัดหาเข้าประจำการได้ในจำนวนที่เหมาะสม บำรุงรักษาง่าย เพื่อลดชั่วโมงการซ่อมบำรุง และเพิ่มอัตราความพร้อมรบให้สูงสุด สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่อง ความน่าเชื่อถือสูง ออกแบบให้มีความทนทาน และเรียบง่าย สามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ในสภาวะที่ขาดแคลนสิ่งอำนวยความสะดวก วิสัยทัศน์ที่แตกต่างนี้ ถือเป็นกรณีศึกษาคลาสสิกของนวัตกรรมที่ประสบความสำเร็จ เพราะมันไม่เพียงนำไปสู่การกำเนิดของเครื่องบินรบตระกูล F ห้า เท่านั้น แต่ยังส่งอิทธิพลในวงกว้างต่อการพัฒนาเครื่องบินรบในยุคต่อมา เป็นการพิสูจน์ว่าแนวคิดที่สวนกระแสสามารถเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของทั้งอุตสาหกรรมได้ อย่างไรก็ตาม เส้นทางจากแนวคิดสู่ความเป็นจริงนั้นไม่ได้ราบรื่น และต้องเผชิญกับอุปสรรคสำคัญจากกองทัพสหรัฐเอง จากความไม่สนใจสู่ความจำเป็น การต่อสู้เพื่อแจ้งเกิดของ เอ็น หนึ่งห้าหก เส้นทางการพัฒนาของ F ห้า คือบทพิสูจน์ถึงความเชื่อมั่นอันแรงกล้าของ Northrop ในยุคที่ถูกครอบงำด้วยหลักการใหญ่กว่าย่อมดีกว่า มันเริ่มต้นจากการเป็นโครงการที่บริษัทต้องพัฒนาขึ้นด้วยเงินทุนของตัวเอง สะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้เพื่อพิสูจน์คุณค่าของแนวคิดเครื่องบินรบน้ำหนักเบา ในยุคที่ไม่มีใครให้ความสนใจ การออกแบบ เอ็น หนึ่งห้าหก ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า Northrop ได้เริ่มศึกษาการออกแบบเครื่องบินรบน้ำหนักเบา และได้สร้างแบบ เอ็น หนึ่งห้าหก ขึ้นมา โดยมีแนวคิดให้เป็นได้ทั้งเครื่องบินฝึกความเร็วเหนือเสียง และเครื่องบินรบขนาดเล็กในแพลตฟอร์มเดียวกัน กำเนิด ที สามสิบแปด Talon กองทัพอากาศสหรัฐแสดงความสนใจเพียงเล็กน้อยต่อแนวคิดเครื่องบินรบขนาดเล็ก แต่กลับเล็งเห็นถึงศักยภาพอันยอดเยี่ยมของ เอ็น หนึ่งห้าหก ในฐานะเครื่องบินฝึกนักบิน ในปี หนึ่งเก้าห้าหก จึงได้อนุมัติให้สร้างเครื่องต้นแบบ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็น ที สามสิบแปด Talon ที่ประสบความสำเร็จ และกลายเป็นเครื่องบินฝึกความเร็วเหนือเสียงที่ถูกใช้งานอย่างยาวนานที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก อุปสรรคของ เอ็น หนึ่งห้าหก เอฟ ขณะที่ ที สามสิบแปด กำลังก้าวสู่ความสำเร็จ Northrop ยังคงเดินหน้าพัฒนา เอ็น หนึ่งห้าหก เอฟ ด้วยทุนของตนเอง แต่ก็ยังไม่ได้รับความสนใจจากกองทัพอากาศสหรัฐที่ไม่เห็นความจำเป็นของเครื่องบินรบขนาดเล็กในขณะนั้น แม้ว่ากองทัพบกสหรัฐจะแสดงความสนใจอย่างมากในบทบาทโจมตีภาคพื้นดิน แต่โครงการก็ต้องหยุดชะงักลงอีกครั้ง เนื่องจากการคัดค้านของกองทัพอากาศที่สงวนสิทธิ์ในการปฏิบัติการเครื่องบินรบสมรรถนะสูงไว้แต่เพียงผู้เดียว จุดเปลี่ยนสำคัญ โครงการ เอ็น หนึ่งห้าหก เอฟ ได้รับการอนุมัติในที่สุดในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบสอง ในสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี จุดเปลี่ยนนี้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ ที่ตระหนักว่านโยบายเดิมที่มอบเครื่องบินรบปลดประจำการ ที่เก่าและล้าสมัยตามมาตรฐานกองทัพอากาศสหรัฐ ให้กับชาติพันธมิตรนั้น เป็นการใช้ทรัพยากรด้านการป้องกันของพันธมิตรอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ความล้มเหลวของนโยบายนี้ทำให้ความต้องการเครื่องบินรบที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะไม่ใช่แค่ทางเลือกที่ดี แต่กลายเป็นความจำเป็นเชิงกลยุทธ์ ภายใต้โครงการ Military Assistance Program เอ็น หนึ่งห้าหก เอฟ ของ Northrop ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นจากปรัชญาที่มุ่งเน้นความเรียบง่าย ได้กลายเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับความต้องการของนโยบายใหม่นี้ในที่สุด เครื่องบินที่เคยถูกปฏิเสธ ก็ได้แจ้งเกิดในชื่อ เอฟ ห้า เอ Freedom Fighter และพร้อมที่จะพิสูจน์คุณค่าของมันผ่านการออกแบบทางวิศวกรรม กายวิภาคของนักสู้เพื่ออิสรภาพ Freedom Fighter ความสำเร็จของ F ห้า ไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่เป็นผลโดยตรงจากการออกแบบทางวิศวกรรมที่เรียบง่ายอย่างน่าทึ่ง แต่แฝงไว้ด้วยประสิทธิภาพสูงสุด คุณสมบัติทางเทคนิคที่สำคัญเหล่านี้ได้กลายเป็นหัวใจที่ทำให้ F ห้า เป็นเครื่องบินรบที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งาน และมีประสิทธิภาพสูงเกินตัว เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตขนาดเล็ก สอง เครื่อง น้ำหนักเบามาก เครื่องละประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบถึงห้าร้อยแปดสิบห้า ปอนด์ ให้ความปลอดภัยจากระบบเครื่องยนต์คู่ และที่สำคัญที่สุดคือ สามารถถอดเปลี่ยนได้โดยทีมช่างเพียง สาม คน ในเวลาแค่ ยี่สิบ นาที ซึ่งเป็นการปฏิวัติแนวทางการซ่อมบำรุงในสนาม การออกแบบเพื่อการบำรุงรักษาง่าย มีแผงเปิดปิดกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวเครื่อง จัดวางส่วนประกอบลึกเพียงชั้นเดียว ให้เข้าถึงง่าย และใช้อุปกรณ์ทดสอบที่เรียบง่าย ส่งผลให้มีอัตราความพร้อมรบสูงสุด โดยใช้ชั่วโมงการบำรุงรักษาน้อยที่สุด เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียงรุ่นอื่นๆ โครงสร้างที่แข็งแกร่งและเรียบง่าย ใช้อลูมิเนียมเป็นวัสดุหลัก ปีกถูกสร้างเป็นชิ้นเดียวเพื่อความแข็งแรงสูงสุด และมีฐานล้อที่ทนทาน ทำให้สามารถปฏิบัติการจากสนามบินที่ขรุขระ หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกจำกัดได้อย่างปลอดภัย ระบบอาวุธติดตั้งปืนใหญ่อากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศไซด์ไวเดอร์ที่ปลายปีก และบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย เช่น ระเบิด นาปาล์ม และจรวด รวมน้ำหนักสูงสุด หกพันสองร้อย ปอนด์ ซึ่งคิดเป็นน้ำหนักบรรทุกเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเครื่อง ทำให้มีอัตราส่วนน้ำหนักบรรทุกต่อน้ำหนักตัวสูงที่สุด ในบรรดาเครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียง หลักอากาศพลศาสตร์ การออกแบบลำตัวให้มีส่วนคอด สะโพกเพรียว บริเวณรอยต่อกับปีก เพื่อลดแรงต้านอากาศในย่านความเร็วใกล้เสียง ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วเหนือเสียง ประมาณมัค หนึ่งจุดสาม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กก็ตาม คุณสมบัติทางวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้กำลังจะถูกนำไปทดสอบและพิสูจน์คุณค่าในสนามรบที่ร้อนระอุที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์ นั่นคือสงครามเวียดนาม บทพิสูจน์ในสนามรบ ปฏิบัติการพยัคฆ์น้อยในเวียดนาม แม้ว่า F ห้า จะถูกออกแบบมาเพื่อชาติพันธมิตร แต่สงครามเวียดนามได้กลายเป็นเวทีสำคัญที่พิสูจน์คุณค่าและประสิทธิภาพของมันอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีชื่อภายใต้ปฏิบัติการว่า Scorching Tiger หรือพยัคฆ์น้อย ที่มาของโครงการ กองทัพอากาศสหรัฐ ตัดสินใจนำเครื่องบิน F ห้า จำนวน สิบเก้า ลำ มาดัดแปลงเพิ่มเติม เช่น การติดตั้งเกราะป้องกัน ระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และเสาติดตั้งอาวุธแบบสลัดทิ้งได้ พร้อมตั้งชื่อรหัสใหม่ว่า เอฟ ห้า ซี เพื่อนำไปทดสอบในสภาวะการรบจริงในเวียดนาม ผลการประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากปฏิบัติการนั้นน่าทึ่งอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาประเมิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ฝูงบิน F ห้า ซี ได้ทำภารกิจกว่า สามพันห้าร้อย เที่ยวบิน มีอัตราความพร้อมรบที่สูงมาก และที่น่าประทับใจที่สุดคือ ชั่วโมงการบำรุงรักษาลดลงเหลือเพียง หกจุดห้า ชั่วโมงต่อหนึ่งเที่ยวบิน ซึ่งต่ำกว่าที่ Northrop คาดการไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงอย่างมหาศาล และมีอัตราการยกเลิกภารกิจเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เสียงตอบรับ F ห้า ซี ได้รับการยอมรับอย่างสูงจากนักบิน ในด้านความเสถียร ความแม่นยำในการโจมตีภาคพื้นดิน และความน่าเชื่อถือเป็นเลิศ มันยังสร้างความประทับใจให้กับทหารภาคพื้นดิน ด้วยความสามารถในการสนับสนุนการรบอย่างใกล้ชิดและแม่นยำ นอกจากบทบาทในปฏิบัติการ Scorching Tiger แล้ว F ห้า ยังได้กลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศเวียดนามใต้ ซึ่งมีเครื่องบินรุ่นนี้ประจำการเกือบ สองร้อย ลำ การมาถึงของ F ห้า ได้แสดงให้เห็นถึงผลกระทบอันยิ่งใหญ่ที่เครื่องบินรบสมัยใหม่มีต่อขีดความสามารถของกองทัพอากาศขนาดเล็กให้ทัดเทียมกับภัยคุกคามได้ ความสำเร็จอย่างท่วมท้นในเวียดนามได้ตอกย้ำถึงความถูกต้องในปรัชญาการออกแบบของ Northrop และกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนารุ่นปรับปรุงที่ก้าวล้ำยิ่งขึ้นในเวลาต่อมา Tiger ทู วิวัฒนาการที่หล่อหลอมจากประสบการณ์รบ ประสบการณ์จากเวียดนาม ได้เผยให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของ F ห้า และในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงจุดที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ สิ่งนี้นำไปสู่ความต้องการในการสร้าง F ห้า รุ่นที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้น ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นรุ่น F ห้า อี เอฟ Tiger ทู อันโด่งดัง โดยการนำบทเรียนจากสนามรบมาปรับปรุงให้เครื่องบินมีขีดความสามารถสูงขึ้นในทุกมิติ เมื่อเปรียบเทียบกับ F ห้า เอ บี รุ่นดั้งเดิม Tiger ทู ได้รับการปรับปรุงที่สำคัญ ดังนี้ เครื่องยนต์ที่ทรงพลังขึ้น เปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ใหม่ที่ให้แรงขับเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ สองเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่อง ทำให้สมรรถนะการบินโดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมัค หนึ่งจุดหก ระบบ Avionics ที่ทันสมัย การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด คือการเพิ่มเรดาร์ควบคุมการยิง และคอมพิวเตอร์ช่วยเล็ง ทำให้ เอฟ ห้า อี มีขีดความสามารถในการรบทางอากาศสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ด้วยตนเอง การปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ มีการขยายลำตัวให้กว้างขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับถังเชื้อเพลิงภายในที่ใหญ่ขึ้น และปรับปรุงรูปทรงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สมรรถนะการวิ่งขึ้นที่ดีขึ้น ปรับปรุงประตูรับอากาศ และเพิ่มฐานล้อหน้าที่สามารถปรับได้สองตำแหน่ง ซึ่งช่วยเพิ่มมุมประทะขณะวิ่งขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิภาพการวิ่งขึ้นดีขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ F ห้า อี Tiger ทู ประสบความสำเร็จอย่างสูง จนกลายเป็นผู้สืบทอดของ F ห้า รุ่นเดิม ในโครงการ เอ็ม เอ พี และกลายเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จด้านยอดขายมากที่สุดในตระกูล F ห้า ความสำเร็จนี้ได้นำพา Tiger ทู ไปสู่บทบาทที่คาดไม่ถึง และน่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของมัน บทบาทระดับโลกและคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ ชื่อเสียงของ F ห้า ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสนามรบของชาติพันธมิตร แต่ยังขยายไปสู่บทบาทสำคัญอื่นๆทั่วโลก รวมถึงการได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ที่ไม่คาดคิดในกองทัพของสหรัฐอเมริกาเอง ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน F ห้า ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในตลาดส่งออก โดยมีกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนำไปใช้งาน ตั้งแต่เอเชียตะวันออกกลางไปจนถึงอเมริกาใต้ ที่น่าสนใจคือมีหลายประเทศนอกโครงการ เอ็ม เอ พี ที่ตัดสินใจจัดซื้อ F ห้า ด้วยงบประมาณของตนเอง เช่น นอร์เวย์ สเปน สวิตเซอร์แลนด์ และเนเธอร์แลนด์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า F ห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แม้แต่กับประเทศที่ไม่ติดขัดด้านงบประมาณ แต่ต้องการเครื่องบินที่เหมาะสมกับภารกิจ และมีประสิทธิภาพคุ้มค่า กรณีศึกษาที่น่าสนใจที่สุดคือแคนาดา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเมืองที่อยู่เบื้องหลังการจัดซื้ออาวุธ การตัดสินใจครั้งนี้ขับเคลื่อนโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พอล เฮลเยอร์ ผู้มีวิสัยทัศน์ที่จะปรับเปลี่ยนกองทัพแคนาดา ให้เป็นกองกำลังเคลื่อนที่เร็วที่เน้นภารกิจรักษาสันติภาพ ในขณะที่กองทัพอากาศแคนาดาต้องการเครื่องบินสมรรถนะสูงอย่าง เอฟ สี่ Phantom ทู แต่เฮลเยอร์กลับผลักดันตัวเลือกอื่น ในการแข่งขันครั้งแรก F ห้า ถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง โดยถูกระบุว่าไม่สามารถตอบสนองความต้องการในภารกิจการรบได้ และเครื่องบิน เอ เจ็ด เอ Corsair ได้รับการแนะนำให้จัดซื้อ แต่ด้วยคำสั่งของเฮลเยอร์ หลักเกณฑ์การคัดเลือกจึงถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด โดยลดความสำคัญของขีดความสามารถในการรบทางอากาศลง และเน้นไปที่ต้นทุนและความเหมาะสมกับภารกิจเบา ทำให้ F ห้า กลายเป็นตัวเลือกเดียวที่เข้าเกณฑ์ในที่สุด นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเป้าหมายทางการเมืองสามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงการประเมินทางทหารในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างไร อสรพิษแห่งฝูงบินข้าศึกจำลอง บทบาทที่น่าทึ่งที่สุดของ F ห้า เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเอง ทฤษฎีการรบทางอากาศหลังสงครามเกาหลี เชื่อว่าการรบในอนาคตจะเป็นการยิงขีปนาวุธระยะไกลด้วยความเร็วเหนือเสียง แต่สงครามเวียดนามได้พิสูจน์แล้วว่าทฤษฎีนี้ผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง การรบส่วนใหญ่ยังคงเป็นการต่อสู้ระยะประชิดแบบดั้งเดิม ความล้มเหลวของหลักนิยมนี้ทำให้เกิดโครงการฝึกรบทางอากาศต่างแบบ Dissimilar Air Combat Tactics หรือที่รู้จักกันในชื่อ Top Gun ของกองทัพเรือ และ Red Flag ของกองทัพอากาศ F ห้า อี Tiger ทู ถูกเลือกให้รับบทเป็นเครื่องบินฝ่ายข้าศึกจำลอง เนื่องจากมีคุณลักษณะทางการบิน ทั้งขนาด ความคล่องตัว และสมรรถนะที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินมิก ยี่สิบเอ็ด ของโซเวียต ซึ่งเป็นภัยคุกคามหลักในยุคนั้น ผลการฝึกซ้อมสร้างความประหลาดใจไปทั่ววงการทหาร ไม่มีเครื่องบินรบแถวหน้าของตะวันตก รุ่นใดที่แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าไทเกอร์อย่างชัดเจนในการต่อสู้ระยะประชิด และเมื่อนำปัจจัยด้านมูลค่าดอลลาร์ต่อจำนวนเครื่องที่ถูกยิงตกมาพิจารณา ฝูงบิน F ห้า จะเป็นฝ่ายชนะเสมอ การยืนยันคุณค่าสูงสุดของ F ห้า ไม่ได้มาจากสนามรบในต่างแดน แต่มาจากฟากฟ้าเหนือรัฐเนวาดา ที่ซึ่งเครื่องบินที่กองทัพอากาศสหรัฐเคยปฏิเสธ กลับกลายเป็นเครื่องมือฝึกที่ขาดไม่ได้สำหรับนักบินชั้นยอดของตนเอง อนาคตที่ไม่ถูกเลือก เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Northrop ได้นำประสบการณ์ทั้งหมดที่สั่งสมมาสร้างวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของตระกูล F ห้า ในชื่อ F ยี่สิบ Tiger Shark เดิมชื่อ เอฟ ห้า เจ ซึ่งถือเป็นการออกแบบใหม่อย่างก้าวกระโดด การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด คือการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์เดี่ยวของ เอฟ สิบแปด ซึ่งให้แรงขับเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำความเร็วได้ถึงมัคสอง มีอัตราการไต่ระดับที่น่าทึ่ง ยังคงรักษาความคล่องตัว และการควบคุมที่ยอดเยี่ยม อันเป็นเอกลักษณ์ของ F ห้า ไว้ได้อย่างครบถ้วน เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark เป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านสมรรถนะและราคาที่สามารถแข่งขันได้ แต่โชคไม่ดีที่ต้องเผชิญกับปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุม โครงการนี้มีจุดเริ่มต้นจากความร่วมมือในการผลิตกับไต้หวัน แต่ข้อตกลงดังกล่าวถูกยับยั้งโดยคำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐ แม้ Northrop จะเดินหน้าพัฒนาโครงการต่อไปด้วยตนเอง แต่การเปลี่ยนแปลงนโยบายการส่งออกอาวุธของรัฐบาลสหรัฐในเวลาต่อมาได้ปิดกั้นตลาดต่างประเทศที่ เอฟ ยี่สิบ ตั้งเป้าไว้อย่างสิ้นเชิง เมื่อไม่มีคำสั่งซื้อเข้ามา Northrop จึงจำเป็นต้องยุติโครงการไปในที่สุด ถือเป็นการปิดฉากการพัฒนาของตระกูล F ห้า ที่เปี่ยมด้วยศักยภาพอย่างน่าเสียดาย มรดกที่ยั่งยืนของยักษ์เล็กในฟากฟ้า เรื่องราวของ F-5 Freedom Fighter คือบทพิสูจน์ของวิสัยทัศน์ที่กล้าจะแตกต่าง มันคือเครื่องบินรบที่ถือกำเนิดขึ้นจากปรัชญาแห่งความเรียบง่าย แต่กลับสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนต่อประวัติศาสตร์การบินทหารทั่วโลก มรดกที่สำคัญของ F-5 สามารถสรุปได้ดังนี้ ผู้พิสูจน์แนวคิดเครื่องบินรบน้ำหนักเบา F-5 ได้แสดงให้โลกเห็นว่าเครื่องบินรบไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ซับซ้อน และมีราคาแพงที่สุดเสมอไป แต่ความเรียบง่าย ความน่าเชื่อถือ และความคุ้มค่า สามารถสร้างอากาศยานรบที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นที่ต้องการได้ เครื่องมือเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้พันธมิตร ในฐานะหัวใจสำคัญของโครงการ เอ็ม เอ พี F-5 ได้ช่วยยกระดับกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลก ให้มีความทันสมัย และสามารถป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ มรดกที่หลากหลาย นอกจากบทบาทในสงครามและการฝึกรบแล้ว F-5 และ ที สามสิบแปด ยังถูกใช้งานในภารกิจสำคัญอื่นๆ เช่น เป็นเครื่องบินพี่เลี้ยงในโครงการทดสอบที่สำคัญ อย่างเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วสูง เอ็กซ์ บี เจ็ดสิบ และกระสวยอวกาศ และยังเป็นพื้นฐานสำคัญของเครื่องบินทดลองปีกชี้ไปข้างหน้าอย่าง เอ็กซ์ ยี่สิบเก้า แม้ F-5 จะไม่เคยเป็นเครื่องบินรบที่โดดเด่นที่สุดในกองทัพอากาศสหรัฐ แต่สำหรับชาติพันธมิตรจำนวนมาก และแม้กระทั่งสำหรับนักบินชั้นยอดของสหรัฐเอง มันคือเครื่องบินรบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับภารกิจและผู้ใช้งาน เรื่องราวของมันได้จารึกชื่อของยักษ์เล็กลำนี้ไว้ ในฐานะหนึ่งในตำนานแห่งวงการอากาศยานรบอย่างแท้จริง